สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลนะครับผมเกษตรยุคใหม่เนาะ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาชมฝรั่งกิมจูนะครับผมใส่ขาวนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะดกมากเลยนะครับผมฝรั่งกิมจูครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาชมกันเลยนะครับผม นี่ครับผม ดกอีหลีครับผมฝรั่งกิมจูรอบนี้ดกมากเลยครับผมเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ผมยังห่อบ่ทันหมดนะครับเพราะว่า ผลยังโตบ่ทันเพียงพอนะครับผมยังหน่อยกะ เหรียญบาทเหรียญห้านะครับผมถึงจะห่อได้นะครับ แต่รอบนี้ดกอีหลีครับผมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับอันนี้ผมยังบ่ทันห่อนะครับเพิ่นจะ ลูกเล็กๆแบบนี้อยู่นะครับก็เลยยังบ่ทันห่อ จะพาเดินเดินดูรอบๆนะครับ ครับหลายอยู่ ที่ยังบ่ทันได้ห่อนะครับเบิ่ง ให้มันใหญ่อีกจักหน่อยนะครับผมจังสิห่อนะครับ อย่างน้อยก็ได้จักเหรียญบาทจังซี่นะครับผม ความใหญ่ประมาณเหรียญบาทจังซี่ก็ถ้าเฮาห่อจังซี่ปั๊บมันก็ จะดีนะครับผม นะครับโซนรอบๆนี่ผมจะปลูกฝรั่งกิมจูเลยนะครับผมโซนรอบๆ พาพี่น้องเดินชมดูนะครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆเฮาก็จะบ่ไหวผลหลายนะครับผมเพราะว่าให้ต้นเพิ่นเจริญเติบโตนะครับผมต้นเล็กๆต้นใหญ่ๆส่ำหนึ่งมานี่เฮาก็ไหวหลายแหน่จักนิดนะครับผม นี่ครับ โซนรอบนี่จะเป็นฝรั่งกิมจูหมดเลยนะครับผมเบิ่งพี่น้องคุณ โซนรอบๆนะครับ แต่โซนเขามาในๆนี่จะเป็นกิมจู เบอร์หานะครับผมใส่แดงนี่3ต้นเนี่ย แล้วมา รอบๆอีกนี่ครับจะมีเป็น หงชินปาล่านะครับผม หาต้น แต่สายพันธุ์ นี่จะดกมากเลยนะครับผม ก็พึ่งลงนะครับผมก็เลยบ่ทันใหญ่แห้งปานใด แต่โซนไปทางผุนจะเป็นหงเปาสือนะครับ นี่ให้พี่น้องดูนะครับผมกิมจู ก็พอได้ขายนะครับผม บ่แม่น ถ้าขายไปปั๊บนี่ถ้าโพดขายไปปั๊บนี่บ่คู่กันเลยครับผม ขายแต่ในหมู่บ้านก็บ่พอครับ เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยนะครับผม ผมก็จะแนะนำพี่น้องนะครับผมเนาะก่อนจะห่อนี่อยากให้พี่น้อง ฉีดพ่นน้ำส้มสายชูนะครับผม น้ำส้มสายชูนะ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับผม ต่อน้ำ1ลิตรให้พี่น้องผสมฉีดดูนะครับผมมันจะ ผลมันจะออกมาสวย ผิวมันจะเนียนสวยนะครับผมแล้วก็บ่มีหนอนบ่มีหยังผิวจะบ่ขี้ลายเลยนะครับผมก็อยากให้พี่น้องลองเบิ่งนะครับเนาะ แต่รอบนี้ดกอีหลีครับผม เบิ่งนี่ครับเบิ่งรอบๆเนาะ กระจางนี้ไปสุดพุ่นจะเป็นกิมจูเลยนะครับผมก็จะบ่ทันคอยดกปานใดเพราะต้นยังบ่ทันสมบูรณ์แฮงนะครับ อันนี้เป็นหงชินปลาล่านะครับ ไว้ผลลูกหนึ่งนะครับผมเอาไว้ชิมดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะต้นยังบ่ทันโต อันนั้นใหญ่เนี่ยก็ไว้อยู่สามลูกนะครับ ก็พอได้ชิม แต่สะอ้อนแต่ต้นนี้แหละครับดกแห้ง <laughs> จังใดกะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมกะฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับผมในคลิป ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม